สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ เราวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าเครื่อง iPollo นะครับ ตัวนี้เป็น iPollo B1L นะฮะ ตัวนี้นะครับก็คือแรงขุดจะอยู่ที่ 56ถึง60 terahash นะครับ ตัวนี้สรุปเขาไม่ได้ระบุรุ่นมาชัดเจนนะครับ แรงขุดก็เลยออกมาสวิงนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็รันเครื่องมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องเนี่ย เวลาเราจะเสียบเครื่องนะครับ อย่างแรกก็ต้องมีคือแลนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวของไฟ status บอกนะครับ เขียวแดงนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นกระพริบขึ้นลงอย่างเงี้ยแสดงว่าปกตินะครับ มันเป็นแล้วแต่รุ่นนะ ถ้ามันมีผิดปกติคือแดงอย่างเดียวนะฮะถ้าเกิดมันไม่ทำงานก็คือเขียวแดงค้างนะครับ แต่ถ้ากระพริบขึ้นลงเนี้ยคือปกตินะ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็ไฟ ปุ่ม reset นะครับ ก็จะเป็นจุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ IP report นะครับ เป็นปุ่ม show IP นะครับ ตัว IP เพื่ออะไรเพื่อเราเข้าผ่าน setting ผ่านหน้าเว็บนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะ ใช้ตัวของ ตัวหา IP นะครับ ที่เป็น Advanced IP Scanner นะครับ ตัวนี้ นะ สแกนหา IP เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการดูนะครับ ว่าตัวไหนที่มีลูกศรข้างหน้านะครับ ตัวนี้กดออกมาไม่ใช่นี่เครื่องปริ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะไม่มีชื่อแต่ว่าชื่อข้างหลังมันจะเป็นจีนๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถูกต้องแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ มันก็จะ ขึ้นมาเป็น iPollo ตัวนี้นะครับ B1L นะครับ แรงขุดตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 55 terahash แล้วนะครับ ตอนนี้รอบพัดลมนะครับอยู่ที่ 5,500 ถึง 5,800 นะฮะ จริงๆสูงสุดคือ 6,000 นะครับ อุณหภูมิเครื่องตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ 59 องศา นะ อุณหภูมิ 4 จุดนะครับ อยู่ที่บอร์ด ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้มีการส่งผ่านความร้อนด้านข้างด้วยนะ อย่างแอนเนี่ยมันจะไม่ร้อนมาถึงข้างนอกนะครับ แล้วแต่เครื่องนะ แรงขุดตอนนี้ก็เข้าใกล้มีเข้าใกล้ 60 ไปบ้างแล้วนะฮะ รันมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใช้งานนะครับ เวลาล็อกอินนะครับ เข้ามาปุ๊บมันก็เป็นหน้าล็อกอินนะ มันก็จะถามเราแบบว่า user root นะ password อะไรนะครับ password เราก็ก๊อปข้างบนนะครับ มาใส่ได้เลยนะล็อกอินได้เลยนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้า status เลยนะ แล้วก็ เราสามารถดู information นะครับของการขุดได้อันนี้ก็รันมา 6 นาทีนะครับ แรงขุด 55.5 นะครับ accept ไปแล้วไม่มี reject นะครับ ตอนนี้ขุดเข้า viabtc นะครับ ลิงก์สมัครด้านล่างได้เลยนะครับ user นะครับก็คือใช้ user ที่เราสมัคร pool นะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น VIA นะครับ เราสมัคร เราสมัครแล้วล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะ user ที่เราใช้ก็คือ user ด้านขวาบนตรงนี้นะครับ copy นะครับ copy ตรงนี้นะฮะไปใส่ที่เครื่องนะครับ ตรงช่องที่เขียนว่า iPollo เนี่ยครับแค่นี้เลยนะครับ ตรงข้างหลังจุดเนี่ย ก็จะเป็นชื่อเครื่องนะครับ ใส่ตรงไหนนะครับ ใส่ตรงที่เป็น miner config นะครับ นี่ ใส่ตรงนี้นะ อันนี้ iPollo เนี่ยมันตั้งชื่อเครื่องให้ เราใส่แค่ username เราก็พอนะครับ แค่นี้เลย แล้วก็กด save apply ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู information ต่อว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีบอก firmware IP address MAC address นะครับ แล้วรันมานานเท่าไหร่ serial number นะครับ แล้วก็ค่า serial ของแต่ละบอร์ดนะครับ มี3บอร์ดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ รันมา 8 นาทีนะฮะ 16 TH นะครับ แล้วก็มี pool ที่เราตั้งไว้3 pool นะครับ จริงๆเป็น pool เดียวกันนะครับ เปลี่ยนพอร์ตนะครับ pool ไหนล่มมันก็จะสลับมาขุด pool ล่างนะฮะ ตัวนี้ การ์ดจริงๆมันมีได้4การ์ดนะ แต่เราใส่แค่3การ์ดนะครับ มันก็เลย ขึ้นมา3การ์ดเท่านั้นนะที่ Active นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะเครื่องนี้มันใส่แค่3การ์ดนะ control มันอาจจะให้มาเผื่อนะครับ ตัวนี้นะก็เป็นหน้าของ information นะครับ แล้วก็ config ที่เราใส่ pool ไปนะครับ จะปรับอะไรได้บ้างนะ ปรับenergy mode โหมด hash rate นะครับ ก็จะเร่งความแรงให้มันเพิ่มขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มันก็อาจจะenergy ก็คือประหยัดพลังงานนะครับ แรงขุดมันก็อยู่ที่ 56 นะครับ ถ้าเกิดไป performance มันก็จะดันได้ขึ้นถึง 60 terahash แต่เดี๋ยวเราลองวัดไฟกันดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้มันกินไฟเท่าไหร่นะครับ ในโหมด energy นะ การ config พัดลมนะครับ ก็สามารถปรับ auto หรือ manual ได้นะครับ ถ้า manual ก็ต้องตั้งเองนะว่าให้มันวิ่งที่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า auto ก็ต้องตั้งเหมือนกันว่าให้มัน max min เท่าไหร่นั่นเอง นะครับ ก็คือแรงสุดเท่าไหร่ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 10% 100% นะ running log นะครับ ก็คือเป็นการทำงานของเครื่องนะครับ log การทำงานนะ running status นะเป็น status ของ process ที่ทำงานอยู่ error log นะครับ ก็มี error อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมนะครับ ก็จะบอกมาเป็นโค้ดนะ แล้วก็ password change ก็คือเปลี่ยน password เครื่องในการล็อกอินที่เราล็อกอินเข้ามาด้วย user root นะครับ อัปเกรดเครื่องก็คือเปลี่ยน อัปเกรดเฟิร์มแวร์ไม่อัปเกรดเครื่องนะ ก็คือสามารถโหลดเฟิร์มแวร์ใหม่มาแล้วก็อัปโหลดเข้าไปได้นะ Reset and Restore นะครับ Reset Factory ก็คือแบบ สามารถกลับไปค่าโรงงานนะครับ ที่เราตั้งค่าอะไรไปก็จะหายหมดนะครับ กด Reset ตรงนี้นะ แล้วก็ Restart ก็คืออยู่ขวามือนี้นะครับ แล้วก็อันต่อไปได้ ตัวนี้นะครับเป็นตัวของ ตัว เช็ค network นะครับ ว่า network ปกติหรือเปล่าสามารถ ping ได้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หาจุดที่มันมีปัญหาใน network ได้นะครับ แล้วก็ตัว System นะครับ Reboot ก็คือสามารถ Reboot เครื่องนั่นเองนะครับ เหมือนกับตัว Restart แหละนะฮะ ตัวนี้สามารถ trace route นะครับ trace route ก็คือดูว่าไปไหนกว่าจะไปถึงเซิร์ฟเวอร์ผ่านอะไรบ้าง นะครับ มันก็จะบอกเราหมดเลยเนี่ย ผ่าน IP ไหนบ้างนะครับ แค่นี้เลย โอเค ตอนนี้เครื่องก็ขึ้นอยู่ที่ 58.5 terahash แล้ว เดี๋ยวเรามาวัดแรงขุดกันนะครับ ไม่ใช่วัดแรงขุดสิ เดี๋ยวเรามาวัดตัวของเสียงกับไฟกันนะครับ ไฟตอนนี้นะครับเรา วัดไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ 2,000 3,000 วัตต์นะครับ ประมาณ 3,000 วัตต์นั่นแหละครับ ตรงนี้นะ ตีไป 3,000 วัตต์นะครับ ตัวไฟที่ใช้นะ ที่เราวัดได้นะครับ 3,000 วัตต์ในตัวนี้นะ ในโหมด Energy นะครับ ที่แรงขุดประมาณ 57.7 terahash นะครับ หรือว่าประมาณ 80 เอ้ย58 นั่นแหละนะครับ นี่นะ 3,000 วัตต์นะครับ แรงขุดนี้จะบวกลบประมาณ 5-10%นะครับ เนี่ยดูใกล้ๆนี่ ประมาณ 50 ประมาณ 3,000 วัตต์นะครับ ที่ไฟ 225 โวลต์นะครับ แรงขุดที่เขาทำได้นะฮะก็คือ 57.7 terahash นะครับถึง 58 terahash นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโหมด Energy นะว่าเป็นโหมด Performance นะครับ เราขอเอาเข้าตัวของ VIA ด้วยนะครับ เราก๊อปที่ VIA มานะครับก็สมัคร VIA นะครับ ก๊อปมาใส่นะครับ ตรงนี้นะ แล้วเราเปลี่ยนเป็นโหมด hash rate นะครับ แล้วก็ก่อนเปลี่ยนดูแรงขุดนิดนึง ตอนนี้เท่าไหร่นะฮะ57.2 นะครับ แล้วก็ save นะฮะ อันนี้คือการ save pool เปลี่ยน pool นะครับ เปลี่ยนเป็น user เรา แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด hash rate แต่แนะนำนะครับโหมดธรรมดาพอนะครับ เพราะว่า power ตัวนี้ผมเห็นว่าลูกมันไม่ใหญ่มากนะครับ ก็แนะนำโหมดปกติดีกว่านะครับ แต่ตอนมันรันปกติก็คือมันจะขึ้นไฟเดียวนะ ที่มันกระพริบแดงด้วยผมว่าน่าจะเป็นเขาใส่การ์ดแค่2การ์ดหัก3การ์ดไม่ได้ใส่4การ์ดนั่นเอง เดี๋ยวรอ run นะครับ พอ save เสร็จนะครับ หน้า status เนี่ยมันจะขึ้นว่างก่อนนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ เครื่องมันยังไม่ทำงานนะ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องถึงจะกลับมาทำงาน อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวรอดูรายได้กันดีกว่านะครับ ตัวนี้ อ่ะเครื่องมาทำงานก่อนนะครับ ระหว่างเครื่องทำงานเสียงมันจะดังขึ้นมานะครับ เสียงมันจะดังแล้วเราก็ จะวัดเสียงให้ดูกับตัวของ แรงขุดนะครับ เดี๋ยวเราวัดเสียงก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เสียงนะครับ ถ้าห่างจากเครื่องประมาณฟุตหนึ่ง2 ฟุตนะครับ ประมาณ 72-75 เดซิเบลนะครับห่างจากเครื่อง2 ฟุตนะแต่ถ้าวัดที่ตรงติดกับเครื่องนะครับ ประมาณ 79-80 เดซิเบลนะครับ ถ้าห่างจากเครื่องแค่2 ฟุตนะครับ ตัวนี้ก็จะ วัดเสียงได้ 78 79 80 ประมาณ 80 เดซิเบลนะครับ ถ้าเกิดห่างจากเครื่อง2ฟุตก็ 75 นะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูแรงขุดกับการกินไฟ แล้วโหมด performance นิดนึงนะครับ ผมวัดไปคู่กับเสียงด้วยเลย อันนี้โหมด performance นะ 3,300 วัตต์นะครับ กับเสียง 78 เดซิเบลนะฮะ แต่ผมดูแรงขุดแล้วนะครับ โหมด performance ก็ ไม่ได้แรงขุด สูงมากเท่าไหร่นะ ก็ อาจจะต้องนานหน่อยนะ ว่าก็ไม่ได้สูงมากใช้โหมดปกติก็ได้นะโหมดปกติก็ได้70 57 58 เดซิเบล เอ้ย TH นะครับ แล้วนะ ถ้าโหมด performance ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือไฟแดงจะไม่กระพริบนะ กระพริบแค่ไฟเขียวนะครับ แต่ถ้าโหมดปกติมันจะกระพริบไฟแดงด้วย แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าให้มันรันเต็มที่เนี่ยได้กี่ที เดี๋ยวเรามาดูในเวียบ้างนะว่าแรงขุดมันเข้ามาไหมนะ หลังจากเราเปลี่ยนมาขุดในเวียนะครับ ตัวนี้ จะยังไม่เข้านะ เพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการ accept ประมาณ 10 นาทีนะครับ มันถึงจะเข้า pool ตอนนี้มันก็ run ที่เวียตัวนี้นะ ตัว BTC นะครับ อ๋อก็นะเมื่อกี้เราเปลี่ยนมาเข้าเวียก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้restart เครื่องนะ คือถ้าเกิดเราเปลี่ยน pool เนี่ย เปลี่ยนuser นะครับ ต้อง restart เครื่องนะ งั้นเราต้องมาเช็คนะอีกทีหนึ่งใน information นะครับ ตัวของ user ไม่เปลี่ยนนะครับ มันก็จะไม่เข้าเวียนะฮะ ให้กด restart ตรงนี้นะครับ พอ save เสร็จมา restart ตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเข้าไปในเวียนะครับ งั้นมันจะไม่เข้าไปในเวียที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า ในเครื่องอื่น test เข้า pool ให้ดูนะครับ ตอนนี้ดู การขุดไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ ลอง restart ให้ดูนะครับ กด restart ปุ๊บมันจะมาที่ reboot นะครับ แล้วกด reboot นะ มันก็จะ reboot เครื่องนะครับ เนี่ย reboot ปุ๊บไฟเขียวแดงมันจะค้างก่อน แล้วก็ดับไปนะครับ ก็เดี๋ยวเครื่องมันก็จะกลับมา ระหว่างรอ reboot นะครับ เดี๋ยวไปดูรายได้กันนะครับ รายได้ของเครื่องนี้นะ เราจะดูที่ ASIC value นะครับ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้คุ้มค่าไฟนะครับ ตัวเครื่องนี้นะ ตัวนี้เป็น B1L นะครับจาก iPollo นะครับ ตัวนี้ ก็จะทำแรงขุดอยู่ 60 เทราแฮชนะฮะ ที่ 3,000 วัตต์นะ รายได้ 140 ดอลลาร์นะครับ 140 ดอลลาร์คูณ 35 นะครับ ก็จะอยู่ที่เดือนละประมาณ เดือนละ 5,000 นะครับ ค่าไฟตัวนี้ประมาณ 9,000 นะครับ ยังติดลบอยู่ นะครับ จะเท่าไหร่ถึงคุ้มค่าไฟนะครับ ก็บิตคอยน์คูณ 3 เท่านะฮะ ถึงจะกลับมาคุ้มค่าไฟนะฮะ แล้วก็จะคืนทุนเร็วขึ้นใน 3 เดือน นะฮะ ถ้าเกิดบิตคอยน์ขึ้น 3 เท่านะฮะ จากตอนนี้นะ โอเค ประมาณนี้ แต่ตอนนี้มันไม่คุ้มค่าไฟนะครับ ตอนนี้เรา reboot เครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัวนี้อัลกอริทึมมันSHA-256นะครับ ขุดได้ก็จะมี Bitcoin Bitcoin Cash BSV DGB แล้วก็เหรียญอื่นๆนะฮะ ตามนี้เลย นะ เราไปดูแรงขุดกันตอนนี้นะครับ ว่าเข้า ที่ ตัวของ เครื่องหรือยัง ถ้าเกิดเข้าแล้ว error นะครับ มาสแกนใหม่นะบางที IP มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือจริงๆไฟเขียวมันยังค้างอยู่นะครับ แต่ว่าเครื่องมันยังไม่บูตนะ มันอาจจะแค่ มีการ reset ใหม่นะครับ เครื่องยังไม่ไฟเขียวกะพริบแต่ว่ายังไม่ทำงาน นะ นะครับบางที IP มันมาเปลี่ยนนะครับเป็น1 2 3นะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยน IP ใหม่ ถ้ากดแล้วมันไม่เห็นหน้าแบบนี้นะให้กดตรงนี้นะ มันก็จะเข้าหน้านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอคลิกนะครับก็จะล็อกอินใหม่นะครับแล้วก็ทำการล็อกอินใหม่ ด้วย user root password root เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันเหมือนกันนะครับแล้วก็ล็อกอินนะครับ ก็จะเห็นแรงขุดนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นมา 46 terahash นะ ตอนนี้ขุดอยู่ที่ pool นี้นะครับ แล้วก็ ดูแรงขุดนะครับค่อยๆขึ้นนะครับ ก็สรุปนะครับตัว test เครื่องตัว B1L นะครับ คือโหมด performance เนี่ยมัน run ถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ down แรงขุดลงมานะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องเอาตัววัดไฟออกนะครับถึงจะใช้งานได้ในโหมด performance นะหรือไม่ก็ ต้องต่อสายไฟที่เส้นใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นไปถึง 3,200 กว่าวัตต์นะครับมันก็อาจจะสายไฟเนี่ยมันอันนี้จะเส้นเล็กหน่อยนะครับ หรือเครื่องอาจจะยังไม่รองรับดีในโหมด performance นะครับ ก็ประมาณนี้ 157 terahash นะฮะเดี๋ยวเราไปคำนวณ ตัวของรายได้กันนะครับ ของ B1L อีกทีถ้าเกิดมันเป็น 57 terahash เนี่ยคำนวณยังไงนะครับ เราก็คือใช้ What to Mine นะ เราคำนวณ จากเลือกเป็น Asics นะครับแล้วก็เลือกSHA 256เราใส่57 terahash นะครับ กินไฟ 3,000 วัตต์นะครับ ก็จะคำนวณออกมานะครับได้อยู่ที่ ขุดของ NiceHash นะครับได้ประมาณ 5 ดอลลาร์นะครับ คูณ35นะครับ เราก็จะออกมานะครับเป็นวันละ170นะครับคูณ30 วันนะครับเดือนละประมาณ 5,100 นะครับ ค่าไฟประมาณ 9,000 นะครับ หักค่าไฟแล้วเหลือประมาณ 3,000 ติดลบอยู่นะครับถ้าจะคุ้มค่าไฟนะฮะก็ต้องคูณ2รายได้ไปนะครับก็จะกลับมาคุ้มค่าไฟแล้วคืนทุนประมาณ10 เดือน แต่ถ้าจะคืนทุนเร็วหน่อยนะครับก็ต้อง ให้มันขึ้น3เท่านะครับ Bitcoin นะครับ ก็จะคืนทุนประมาณ3 เดือนนะฮะ ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะฮะวันนี้ก็ รีวิวเจ้าตัว B1L ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครเดี๋ยวเครื่องหน้านะ D9 นะครับรอชมคลิปกันได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ กับเจ้าเครื่อง B1L จาก iPollo นะครับ นี่ 1L นะฮะ อึ๊บ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังพัดลมด้านหน้า 4 ตัวนะครับ power 2 เครื่อง 2 พัดลมด้านหลัง 2 ตัว นะ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ power ตัวนี้เป็นสาย ขั้วเหลี่ยมนะครับ หัว C19 นะ เพราะว่ารองรับ 3,000 วัตต์นะครับ แต่มันก็อุ่นๆนิดนึงนะ ประมาณนี้ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย